โอ้ยทำไมอะไรกันอะ
เฮ้ยโดนเข้าไป
โอ้ยแกทำอะไรน่ะทำรีบไป
จัดการ
อะไรกันเนี่ย
เสียไว้เนี่ยอย่างนั้นแหละ อันแรกเขาจะคุมเลย
อะไรมาขอด้านหลังมาเนี่ย
ไปกันแล้วล่ะไปกันเลย
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เฮ้ยไปแล้วไอ้ โอ้ยเดี๋ยวแกไปแพ้เขาแล้วบอกแล้วแก จะโดนไปด้วยแล้วเราจะต้องไปก่อนแล้วเราจะช่วยเขาไม่ได้ เฮ้ขอกินหน่อยนะคุณแกเฮ้สวัสดี
ไม่เป็นไรใช่ไหม สวัสดี เอานี่ไปสิ
ขอขอบคุณครับ
เดี๋ยวฉันจัดการตรงนี้เองไม่ต้องกลัวหรอก
ไปต่อกันเถอะ
นี่มันเรื่องบ้าอะไรกัน ต้องใส่แบบนี้ใช่ไหมเนี่ย สนใจติดระเบิดไหมล่ะ อืมแค่นี้ก็สบายสบายชิวๆแล้วล่ะ ไปกันเถอะ ขอมาหน่อยนะอ้าว
ระเบิดที่แสนสวยงามจริงๆเลย
ยอดเยี่ยมเลยครับ อ่าขอบคุณสำหรับการดูนะครับ แต่ว่าในคลิปต่อไปเนี่ย ผมจะยังไม่ลง skibidi toilet multiverse ตอนที่สอง ในวันพรุ่งนี้นะครับเพราะเนื่องจากพรุ่งนี้ต้องเป็นวันสุดท้ายที่ผมจะต้องไปสอบ ฉะนั้นเออรอกันหน่อยนะครับ วันตอนที่ห้าน่าจะมาพอดีนะครับสำหรับ วันที่ผมสอบเสร็จนะ ก็คือวัน พุธอะผมสอบเสร็จวันพุธแต่ผมจะลงคลิปคลิป skibidi toilet ตอนที่สองวันพฤหัส ถ้าเกิดตอนที่ห้ามาพอดีก็เดี๋ยวผมจะลงวันพฤหัสให้ด้วยเลยก็แล้วกัน แต่ก็ นั่นแหละ ผมจะอ่าตอนวันพฤหัสเดี๋ยวผมจะลงตั้งแต่สองถึงสี่เลย แต่ถ้าเกิดมีตอนที่ห้ามาก็จะลงแถมเข้าไปด้วย แล้วก็แน่นอนครับผม อ่าคุณคิดว่าในตอนที่ห้าเนี่ยจะมีอะไรปรากฏขึ้นเอ่อช่วยบอกผมกันหน่อยนะครับ เพราะว่าผมดูวันอ่าอันนี้เป็นวันที่ผมถ่ายก็คือวันอังวันอาทิตย์ ใช่ครับผมแอบมาถ่ายผมต้องมาพากย์เสียงแบบนี้อย่างเดียว เออโอเค ที่รู้นะครับเออโชคดีนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะฮะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะฮะ ไว้เจอกันตอนหน้า